ช่วงนี้เราก็จะมีเงินล้าน
อ่ะเงินล้านรออยู่ที่กาแฟกระป๋องรีโอรสชาติแท้กาแฟมีระดับค่ะ
เธอ
ตอบทุกอารมณ์กาแฟ รีโอ รสชาติแท้กาแฟมีระดับ ยูเซน ซุปไก่สกัดกลิ่นช็อกโกแลตจากสกอต ข้าวโพดกรอบบิ๊กก้า กรอบอร่อยทุกสถานการณ์ ฟิล์มติดรถยนต์และอาคารที่กว่า สามสิบ ประเทศทั่วโลกยอมรับ วี คู ฟิล์ม วี คู วี แคร์ อีฟ แจกบ้านและรถสกูตเตอร์ พร้อมบริการฮอตไลน์ หนึ่งหนึ่งสี่สอง ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง โออิชิกรีนที ชาเขียวแท้ต้นตำรับญี่ปุ่น ช้อนส้อมสแตนเลสสตีลตราจากัว คู่เดียวทุกมื้อ ยาชงสมุนไพรตราแคทเธอรีน กลิ่นวานิลาเป็นยาแผนโบราณช่วยระบายเมื่อมีอาการท้องผูก สนับสนุนโดย รองเท้ากีโต้แอร์โบร เรืองแสง Explore Body Spray เย็นหอมเร้าใจทุกครั้งที่ใช้ กลิ่นแมกเนติกและฟรีซ ลลินกรีนวิว บ้านอุ่นใจ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่อยู่สบายจนไม่อยากออกไปไหน โดยลลิน Property รสชาติดีดื่มดีโด น้ำผลไม้หลากหลายรสตราดีโด โดยบริษัทฟูสตาร์จำกัด เครื่องเสียงมัลติเทค ชุด home theater และเครื่องเสียงติดรถยนต์ สุดยอดพลังเสียงมัลติเทค ฮอตพอต สุกี้ชาบูสไตล์ใหม่ สดชัวร์อร่อยแน่ ชุดทดสอบการตั้งครรภ์ Sure and Easy ใช้เมื่อสงสัยว่าตั้งครรภ์ สบู่ เอ็ม ดับเบิลยู เอ็น เอส Sport Soap อุปกรณ์กีฬาใช้กับน้ำ ตอบทุกอารมณ์กาแฟ รีโอ รสชาติแท้กาแฟมีระดับ สนับสนุนเงินรางวัล หนึ่งล้านบาท
หกใบนะครับถูกหนึ่งกระป๋องก็
ค่ะ ห้าพันค่ะ
ถูกหมด
หนึ่งล้านเลย
เอามาเลยผ่ากลางเลยครับมา
นะคะ อ่าดูยาชงสมุนไพรตราแคทเธอรีนกลิ่นวานิลาค่ะ
เรียว อ้าวมาแล้ว
กีโต้แอร์โบรเกาะติดค่ะ
เรียว